ช่วยด้วยช่วยด้วยไฟไหม้
เหรอมีใครอยู่ในนั้นบ้างล่ะหนู
มีเด็กทารกค่ะ
เหรอมีเด็กทารกติดอยู่ในนั้นเหรอ เดี๋ยวครูใหญ่จะไปประกาศก่อนนะ ประกาศให้คนมาช่วย เดี๋ยวครูใหญ่จะโทรหาหนึ่งเก้าหนึ่งก่อน ฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งเก้าหนึ่งเหรอ นี่อาจารย์ใหญ่นะ อาจารย์เหมียว โอ้ พอดีมีไฟไหม้อยู่ตรง ไฟไหม้อยู่ตรงบ้าน ของเด็กหญิงคิตตี้อะรู้จักเด็กหญิงคิตตี้ไหมคุณใกล้ใกล้ เอ่อร้านอาหารที่ปิดอยู่ที่มีหลังคาสีแดงอะคุณ คุณรถดับเพลิง มาด่วนเลยนะ มีเด็กทารกติดอยู่ข้างในด้วย ขอบใจขอบใจแค่นี้แหละ
ประกาศ ประกาศ แจ้งเตือนไฟไหม้ที่เมืองซากุระ ท่านใดที่อยู่ใกล้ๆจุดเกิดเหตุ กรุณาอพยพออกจากพื้นที่ให้เร็วที่สุดนะคะ ท่านใดที่ต้องการอพยพ กรุณามารวมตัวกันที่ร้านสะดวกซื้อตอนนี้ด้วยนะคะ แจ้งเตือนประชาชนในเมืองซากุระห้ามเข้าใกล้จุดเกิดเหตุเด็ดขาด เพื่อความปลอดภัยของท่านเอง ขอบคุณค่ะ
โอ้ยมีใครกล้าขึ้นไปข้างในเดี๋ยวอาจารย์เหมียวจะขึ้นไปเอง โอ้โห กระโดดดึบ ดึบโอ้โหขนมเค้กยักษ์ดึบโอ้ทะลุเลยอาจารย์อาจารย์เหมียวตุยเย่ไปแล้ว อาจารย์เหมียวตายแล้ว
โอ้ยฉันต้องไปจริงๆเหรอเนี่ย ฉันกลัวเหลือเกิน ฉันต้องช่วยเด็กทารกจริงๆเหรอ ไปฉันต้องกล้า เพราะฉันเกิดเป็นผู้ชาย อ่าเขาก็ตายเหมือนกัน ฉันต้องช่วยเด็กทารกให้ได้ นี่แน่ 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 ตึ๊ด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 นี่แน่ นี่แน่ อีกถึงแล้วก็จะแล้วก็ตกไป ถึงแล้ว เย้ แม่แม่แม่ แม่ คุณเป็นใครคะ
ฉันเป็นคนผู้วิเศษมาช่วยเด็กน้อยคนนี้ให้พ้นจากอันตราย
แล้วทำไมคุณถึงไม่พาน้องไปข้างล่างคะ
ฉันรู้ว่าจะต้องมีคนมาช่วยเด็กคนนี้ได้ ฉันเลยรออยู่ตรงนี้ และฉันก็ไม่อยากให้ใครมาเห็นฉัน
อ๋อค่ะ ขอบคุณนะคะที่ช่วยน้องไว้
ไม่เป็นไร ทีหลังก็ดูน้องดีๆด้วยนะ เดี๋ยวฉันจะเสกคาถาให้พวกเธอหายปวดหายร้อนเอง งั้นพวกเธอรีบลงไปซะ เดี๋ยวมันจะเป็นอันตรายไปมากกว่านี้
ขอบคุณนะคะ ไปจ้ะจุดตัวเล็ก โอ้ยโอ้ย
พูดดีๆแล้ว
เอ้ยจุดจุดจุดอ่ะ แล้วบ้านเรา อยู่ดีๆก็ตาย ปลอดภัยสักที ปลาทูกับอาจารย์เหมียวจะเป็นยังไงบ้างนะขอนอนไปนอนก่อนดีกว่า งั้นที่พี่ไปก่อนนะ ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหล
เมืองซากุระกำลังจะไฟไหม้ค่ะ
ครับ เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวนี้นะครับ
ขอบคุณนะคะรีบมานะคะ จะมาดู ปลาทูกับอาจารย์เหมียวก่อนโอ้แต่แล้วทำไมมันไหม้ขนาดนี้นะ ปลาทู เป็นไรบ้างไหมปลาทู ไปนอนอยู่ในห้องก่อนนะ พี่จะไปช่วยอาจารย์เหมียวก่อน เฮ้ย ทำไมถึงไฟไหม้เยอะขนาดนี้นะ เมื่อไหร่รถดับเพลิงจะมาสักที อาจารย์เหมียวอยู่หนูช่วยค่ะ หนักจังเลย กินอะไรมาตัวอ้วนจัง รออยู่ที่บ้านหนูก่อนนะคะ พ่อขาแม่ขาอยู่ไหนคะ
ทำไมล่ะลูก
ไฟไหม้ใกล้บ้านเราแล้วค่ะ
รอจ้า เดี๋ยวแม่ไปนะลูก รอแม่แป๊บหนึ่ง
ค่ะ
เป็นอะไรอ่ะคิตตี้
ไฟไหม้ใกล้ๆบ้านเราอ่ะ
หรอ แล้วมันจะถึงบ้านเราไหมล่ะ
มันอยู่ตรงที่มีรูปออปปี้อยู่อ่ะ
มันใกล้บ้านเราแล้วนี่
ใช่
แล้วคิตตี้จะทำยังไง
หนูไปช่วยเด็กค่ะลงมาแล้ว
เหรอ คิตตี้ดูแลตัวเองด้วยนะ
โอเค
แต่ไม่อยากให้คิตตี้ไปเลยคิตตี้จะไปอีกเหรอ
ไม่
รอแม่อยู่ตรงนี้แหละคิตตี้ไม่ต้องออกไปแล้วนะ แล้วเรียกรถดับเพลิงหรือยัง
เรียกแล้ว
โอเคคิตตี้ออกไปดูหน้าบ้านกันดีกว่า
ทำยังไงดี มันไฟไหม้ขนาดนี้ เมื่อไหร่รถดับเพลิงจะมานะ เออน่ากลัว อืม เออ น่ากลัว
ถนนสายนี้แน่ๆเลยที่ก็บอกว่าไฟกำลังไหม้เยอะน่ะ หรือเราไปผิดถอยมาหน่อยดีกว่า ทางไหนกันแน่นะ น่าจะถูกแล้วละ ถนนสายนี้แหละ โอ้ทำไมไฟมาไหม้อะไรเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวก็ลามมาเยอะ ไฟไหม้หมดทั้งเมืองซากุระกันพอดี ออกฉันชนเสาไฟฟ้าไปแล้ว ฉันรีบไปหน่อยขอโทษนะ โอ้ จอดตัวนี้ก็แล้วกัน อ๋อฉีดน้ำก่อนเลยดีกว่าเรา อืม ไฟไหม้เยอะจริงๆ อันตรายมากเลย มันน่าจะลุกลามไปเยอะมาก ดับเพลิง ก็มาช้า ไหน ฉีดน้ำเลยดีกว่าเออเสร็จสักที ไฟเกือบไหม้เมืองซากุระหมดแล้ว เราเสร็จภารกิจดับเพลิงแล้ว ชาวบ้านปลอดภัยกันแล้วนะ
ไหนไปดูหน่อยสิรถดับเพลิงมาหรือยัง ฮะไฟดับหมดแล้ว กว่ารถดับเพลิงจะมา ออบบี้ก็พังหมด ฮะแต่ไม่เป็นไร โอ้โชคดีจังที่เมืองเราไม่ไฟไหม้ไฟเราก็ปลอดภัย ฮะโล่งอกไปที